สวัสดีครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่เรื่องของเฟื่องฟ้านะครับ วันนี้เรามาดูต้นที่มันเสียทรงไปแล้วนะครับเราครับ บริเวณตรงนี้คือต้นเฟื่องฟ้าที่เสียทรง ทั้งหมดนะครับ คือมันต้นใหญ่เกินไปครับ กิ่งละเกะละกะเกินไป ไม่มีดอก เราจะต้องทำยังไงต่อไปดู นี่คือต้นที่ใหญ่มากนะครับ ต้นใหญ่แล้วก็เสียทรงไปแล้ว นะครับ ไม่มีดอกด้วยนะครับ เราต้องปรับปรุงกันอีกครั้งหนึ่ง นี่คือต้นเฟื่องฟ้าที่เสียทรงไปแล้ว เราต้องตัดออกครับ ตัดออกอย่างนี้เลยครับ ตัดออกให้เหลือแค่ตออย่างนี้ครับ ตัดออกให้เหลือแค่ตออย่างนี้ครับ ตัดไปเลยไม่ต้องเสียดายครับ เขาแตกใหม่ได้ครับ อันนี้คือการทำทรงใหม่ ต้นนี้คือต้นที่ตัดแต่งไปแล้วประมาณสองอาทิตย์ครับ หลังจากที่เราตัด ตัดทรงแต่งทรงใหม่แล้วเนี่ย ตัดกิ่งแก่ออกไปครับ ภายในหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์เขาจะ ออกใหม่อย่างนี้แตกใหม่อย่างนี้ครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำนะครับ ตอนนี้ ต้นนี้คือมีต้นที่ใหญ่มากครับ ใหญ่ก็ค่อนข้างแตกช้านิดนึงครับ ต้นนี้คือตัดไปแล้วหนึ่งเดือนครับ เหลือแค่ตออย่างนี้ครับ ตัดไม่ต้องเสียดายนะครับ ต้นนี้ตัดแต่งทรงไปแล้วครับประมาณหนึ่งเดือนครับ หนึ่งเดือนนะครับ ตัดกิ่งเกละกะออกให้หมดเลยนะครับ ให้เหลือทรงกลมครับ ต้นพวกนี้คือต้นที่ตัดแต่งไปแล้วประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ ยังไม่งอกเห็นไหมครับ ยังไม่งอกใบใหม่ครับ ตัดแต่งทรงไปแล้วประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ ต้นนี้คือต้นที่ตัดแต่งทรงไปแล้ว ประมาณหนึ่งเดือนครับ อันนี้คือสาวิตรีครับ เห็นไหมครับ ก็ออกดอกออกไปออกไปเยอะเลยครับ นี่ประมาณสัก อาทิตย์สองอาทิตย์ก็ออกดอกแล้วครับ อันนี้คือตัดไปแล้วครับหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนออกไปอย่างนี้ครับ สาวิตรีออกง่ายครับ ออกกิ่งง่ายออกใบง่ายครับ อันนี้ต้นนี้คือต้นที่เราตัด ไปแล้วประมาณ หนึ่งเดือนกว่ากว่า ดอกก็จะออกมาอย่างนี้ครับหนึ่งถึงสองเดือนครับ ต้นนี้คือเฟื่องฟ้าไซส์ใหญ่ครับ ต้นมีขนาดใหญ่มาก ต้นนี้ตัดไปได้ประมาณหนึ่งเดือนครับหนึ่งเดือน เริ่มมีใบอ่อนออกมาบ้างครับ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับ เฟื่องฟ้าตัดยังไงก็ไม่ตายครับ ตัดเหลือแค่ตอก็ไม่ตาย ไม่มีใบสักใบยังไม่ตายครับ เห็นไหมครับ พอเราตัดไปแล้วสักสองถึงสามเดือน เขาก็จะมีใบใหม่ออกมา ใบใหม่ออกมานี่ก็อีกไม่นาน เขาจะออกดอกสวยๆอย่างนี้ ให้ได้ชมแน่นอนครับ อันนี้ต้นนี้ตัดนานแล้วครับ ออกดอกสวยอย่างนี้เลยครับ สำหรับใครที่ รักเฟื่องฟ้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ผมมีหลาย อี พี กับเฟื่องฟ้านะครับ วิธีดูแลนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ